जयता जयतात्मा फलो माता กายสุขขอทนละสองดวงักหลักทางขอปริมาณทั้งหลายเหล่านี้องค์พระเจ้าเดชทุกชนิดแก่หนักพระองค์ทรงมีดีดีงามสมิธเจ้าพระองค์อันยิ่งยงศรีพระศรีพระเจ้าสาธิตเถ้าภวะ

you